ทุกวันนี้ถึงแม้ว่าเราจะดูแลตัวเองหรือคนที่เรารักดีเพียงใด แต่ก็ไม่สามารถมองข้ามโอกาสที่จะเจอกับโรคร้ายแรงต่างๆได้ เช่น โรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน รวมถึงอุบัติเหตุไม่คาดฝันที่อาจเกิดขึ้นกับเราได้ทุกเมื่อ เจอเรื่องร้ายๆมาแล้วยังไม่พอ ยังต้องเจอกับบิลค่ารักษาพยาบาลที่ทำให้เราถึงกับต้องปวดหัว จะดีกว่าไหม ถ้าเราสามารถบริหารความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้ ด้วยเงินเพียงปีละ แปดพันสี่ร้อยสอง บาท หรือเฉลี่ย ยี่สิบสาม บาทต่อวัน ซัมซุง Luxury Care คุ้มครองแบบเหมาจ่าย สูงสุดถึง หกสิบ ล้านบาท คุ้มครองผู้ป่วยในจากโรคทั่วไป โรคร้ายแรงและอุบัติเหตุ นอกจากนี้ยังครอบคลุมค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดโรคหยุดหายใจขณะนอนหลับ การพบแพทย์จิตเวช รวมไปถึงการรักษาโดยแพทย์ทางเลือก และการรักษากรณีผู้ป่วยนอก ซัมซุง Luxury Care สมัครได้ตั้งแต่อายุ สามสิบ วันถึง หกสิบห้า ปี คุ้มครองยาวนานไปจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี โดยสามารถนำเบี้ยประกันภัยที่ชำระแล้ว ไปใช้ในการลดหย่อนภาษีได้อีกด้วย ใช้ชีวิตอย่างไร้กังวล ไปกับ Samsung Luxury Care